สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Rookie Unboxing ของแต่งนะครับ เราหายหน้าหายตากันไปสักพักหนึ่ง วันนี้มีสินค้าที่เป็นของแต่งล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่าจะมีสินค้าของรุ่นไหนค่ายไหนกันบ้างนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบรนด์ GUARDER ก่อนนะครับ ตัวที่แบรนด์ GUARDER เนี่ยจะแบ่งเป็นของตัว Hi-Capa กับตัว Glock นะครับ มาดูชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นตัวเฟรมอลูมิเนียม ของ Hi-Capa 4.3 นะครับ จะเป็นตัวสีเงินนะครับ ตัวที่เฟรมสีเงินที่มาทั้งหมดเนี่ยจะไม่มี marking ตรงด้านข้างนะครับ ก็มีขนาด 4.3 นะครับ สีเงินแล้วก็เป็นเฟรม Gold Matte ที่จะปาดข้างหน้าเฉียงมาอย่างนี้นะครับ แบบ Gold Matte เลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นเฟรมของตัว Hi-Capa 5.1 นะครับ ก็คือขนาดจะอยู่ที่ 3.9 นิ้ว ถัดมาจะเป็นสไลด์นะครับ สไลด์สีดำอลูมิเนียมของ Hi-Capa 4.3 โดยที่ล็อตนี้ ตัวนี้เคยมีเข้ามาแล้วนะครับ Infinity นะครับ แต่ว่าล็อตนี้จะมีลายเพิ่มขึ้นมาเป็นตัว Springfield Armory นะครับ โอเค ชิ้นต่อมาจะเป็นตัว ชุดแม็กอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับของ GUARDER เขา สำหรับ Hi-Capa 5.1 ก็คือเป็น complete Max เลยนะครับ ถัดขึ้นมา เป็นตัวปาก magazine นะครับของ Hi-Capa ทั้ง 5.1 แล้วก็ 4.3 แล้วก็จะมี ตัว สปริงดันลูกใน magazine พร้อมตัวดันลูกนะครับ ถัดขึ้นมาเป็นตัวลูกสูบครบชุด ของ GUARDER นะครับ ตัวยอดนิยมอยู่แล้วที่เพิ่งหมดสต็อกไปอันนี้มาเติมแล้วนะครับ รวมถึงตัว โครงสูบด้วยครับโครงสูบอลูมิเนียมนะครับ ใครอยากลดน้ำหนัก ถ้าเทียบกับ โครงสูบเดิมของมารุอิตัวนี้ก็จะเบากว่านะครับ แต่ว่าดีไซน์ก็จะเหมือนเดิมกับของมารุอิเลย รวมถึงตัวเรือน hop ด้วยนะครับ เรือน hop Hi-Capa ของ Hi-Capa นะครับ ใส่กับมารุอิ แล้วก็จะมี หัวสูบนะครับที่ เอามาใช้กับตัวโครงสูบนะครับ หัวสูบ หลักๆอ๋อแล้วก็ชิ้นนี้อีกหนึ่งชิ้นครับ ตัว ฐานแม็กของ Hi-Capa 5.1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมที่ถ้าใครอยากลดน้ำหนัก คนที่ใช้แม็กแก๊สนะครับ อยากลดน้ำหนักตัว magazine ก็เปลี่ยนฐานตัวนี้นะครับ มี วาล์วเติมใส่มาให้แล้ว มียางเรียบร้อยก็คือถอดเบ้าเดิมใส่แล้วก็ขันน็อตใช้งานแทนของเดิมได้เลยนะครับถัดมาจะเป็นส่วนของ Glock แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบนก่อนก็ได้ครับ Glock จะมีชิ้นใหญ่ ๆ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของโมเดล Glock 19 Gen 4 นะครับโตเกียวมารุอินะครับ ก็จะให้ มาครบชุดเลยตัวแผ่น Serial Number ตัวรางที่ล็อกกับเรือน hop นะครับ แล้วก็ชุดลั่นไก มีไกสะพานไกประกอบมาเรียบร้อยก็คือเป็นท่อนล่างทั้งชุดมาเลยนะครับ อัปเกรดหมดแล้วชุด นกสับนะครับ hammer เหล็ก knocker lock เหล็กสะพานไกเหล็ก เหล็กทั้งหมดนะครับตัวโครงก็เหล็กนะครับใช้เหล็กดูดติด ชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่เหล็ก ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็นี่ครับคันแขวนสไลด์ก็เป็นเหล็กนะครับ ตัวปลดสไลด์ก็เหล็ก ประมาณนี้ครับ ส่วนต่อมาจะเป็นเหมือนกันเลยครับแต่ว่าอันนี้เป็นของ Glock 17 Gen 4 นะครับ ตัวแรกของ 19 Gen 4 ตัวนี้ 17 Gen 4 นะครับ โอเค ถัดมาดู ชุดลั่นไก ของ 19 Gen 4 แล้วก็ 17 Gen 4 ก็คือของ ชุด ท่อนล่างเมื่อกี้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีงบที่จะจัดทั้งชุดก็เปลี่ยนชุดลั่นไกอย่างเดียวก็ได้ครับมีขายอยู่ ถัดมาจะเป็น ตัว guide rod set นะครับ ของ Glock 17 Gen 4 แล้วก็ Glock 19 Gen 3 ก็เวลาเราเปลี่ยนสไลด์น้ำหนักมันก็จะมากขึ้นใช่ไหมครับน้ำหนักของสไลด์พลาสติกตัวนี้ก็จะทำให้ มีแรงขับที่ดีสำหรับสไลด์พวกสไลด์อลูมิเนียมหรือสไลด์เหล็กนะครับ ก็เขาให้สปริงมา 2 เส้น ตาม น้ำหนักของสไลด์ก็เอาสามารถเอาไปเปลี่ยนอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นของก๊อก26 นะครับ ก๊อก26 ก็จะมีตัว guide rod เหล็ก guide rod เหล็ก นะครับดูดติดนะ แล้วก็สปริงอัปเกรดนะครับใช้คู่กันก็เหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้เลยก็คือสำหรับเวลาเราเปลี่ยนสไลด์ก๊อก26 ของมารุอิเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กแล้วก็ต้องอัปเกรดสปริงให้มันแข็งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว สปริงแบนนะครับ leaf spring ของ ใส่กับตัวก๊อก17 Gen 3 นะครับสำหรับ guide rod ของ GUARDER เขานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเปลี่ยนสไลด์เป็นสไลด์เหล็กครับ ตัวนี้ เป็นสปริงที่สมจริงนะครับเหมือนของจริงเลยตัวสปริงแบน แล้วก็เหมาะกับพวกสไลด์เหล็กทั้งหลาย 17 Gen 3 หรือว่าสไลด์ก๊อก34 ที่ไปใช้กับตัว Gen 3 นะครับ เปลี่ยนพวกนี้ก็จะช่วยให้แรงขับที่ดีกับสไลด์เหล็ก ถัดมาจะเป็นท่อนอกนะครับ ของมารุอิก๊อก17 Gen 4 เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ของก๊อก26แม่เหล็กดูดติดนะครับ ถัดลงมาข้างหน้านี้นะครับ ข้างหน้าจะเป็นสไลด์ของก๊อก17 Gen 4 ตัวนี้จะเป็นลายเดิมนะครับ ก็คือ เหมือนปืนเดิมๆของมารุอิเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเหล็กนะครับ แม่เหล็กดูดติด โดยที่จะมีเป็นเวอร์ชันอลูมิเนียมเข้ามาด้วยนะครับอลูมิเนียมก็จะน้ำหนักเบา แล้วก็ ยังมีความแข็งแรง แล้วก็ราคาจะถูกกว่าเหล็กนะครับ เหล็กจะแพงกว่า ชิ้นสุดท้าย น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายของก๊อกนะครับ ของแต่งของ GUARDER นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ โมเดล 19 Gen 4 นะครับ ชุดนี้จะเป็น steel นะครับ เป็นเหล็กนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แล้วก็ลายเหมือนเดิม เป็นลาย Glock original ของเขานะครับ Glock 19 Gen 4ของ GUARDER จะมี เหลืออีกโมเดลหนึ่งก็คือเป็นโมเดล 226 นะครับ P226 ก็จะมีตัว เข็มแทงชนวนหลอก ตรงด้านท้ายของสไลด์นะครับ เป็นตัวอัปเกรด อันนี้เป็น steel นะครับ อันนี้จะเป็น ตัว sear ของ P226 เวอร์ชัน E2 นะครับ โดยที่ชิ้นส่วนของ 226 เนี่ย รุ่น rail กับรุ่น E2 เนี่ยมันจะมีบางชิ้นที่ใช้ร่วมกันได้ แล้วก็บางชิ้นที่ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็ถ้าตัวไหนใช้ร่วมกันได้ มันก็จะเขียนระบุ ไว้อยู่นะครับ ส่วนตัวไหน ใช้ไม่ได้ ก็ต้องใช้แยกของตรงรุ่นเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็น sear แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัว reset ตัวตอกวาล์วนะครับ Knocker Lock แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น ตัวตอกวาล์ววาล์ว knocker ของ E2 นะครับ อ่ะและนี่ก็คือ สินค้าทั้งหมดที่เข้ามาล็อตนี้ของยี่ห้อ GUARDER นะครับ โอเคครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นของแต่ง อันนี้จาก Parabellum นะครับ เป็นตัว เฟรม X Series ของ Sig Air P320 ตัวนี้จะเป็นรุ่น Compact นะครับ จะเป็นเฟรมขนาดของ M18 ตัวนี้จะมีเข้ามาแค่สีทรายนะครับ แล้วก็มี marking อันนี้เขาแปะสติกเกอร์ทับไว้นะครับ มี marking ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ ในส่วนของสีดำเนี่ย จะเป็นของลายตัว Wilson Combat นะครับ ขนาดของ M18 เหมือนกัน ตัวเฟรม Full Size เนี่ยเขาไม่มีสต็อกนะครับ ก็เลยได้มาแต่ตัว เฟรมตัวไซส์ Compact อย่างเดียวนะครับ ขยับขึ้นมานะครับ ตัวนี้ magazine ของ GHK นะครับ แม็ก เป็น P Max อ้าวไม่ใช่ครับ เป็นตัว แม็กเหล็ก M4 นะครับ ของ GHK แล้วก็ เป็น P Max P Max AK ของ GHK นะครับ มีเข้ามาเติมแล้ว แล้วก็แม็กชิ้นต่อมา ตัวนี้เป็นของ VFC นะครับ เป็นแม็ก M4 M16 HK 416 ใส่ได้นะครับ แล้วก็เป็น V3 แล้วเป็นตัวลิ้นแดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ลายเส้นด้วยนะครับ มี marking code ตรงแผ่นปิดด้านล่างนะครับ มาครับก็ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นของยี่ห้อ North East นะครับ จะเป็นชุดแต่งตัว Silencer นะครับ กับ ตัวรางของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นราง M-Lock ที่แต่งตัว Uzi เนี่ยให้ค่อนข้างดูทันสมัยเลยนะครับ ในกล่องเนี้ยอันนี้เอาออกมาเรียงให้แล้วนะครับ ก็ จะมีตัว ราง M-Lock นะครับ แล้วก็ รางด้านบน สำหรับติดพวก อุปกรณ์ช่วยเล็งต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี accessory นะครับของเขาที่ให้มาในชุด แล้วก็ตัว พันท้ายนะครับ ที่เป็น ราง Picatinny สำหรับไปต่อพันท้ายที่จับราง Picatinny ได้ตามต้องการเลยนะครับ มีตัวเลือกในตลาดค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะขึ้นภาพที่เป็นชุดประกอบสำเร็จให้ดูนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาจะให้ตัวคู่มือมานะครับ วิธีการถอดประกอบตัว ชุดแต่งตัวรางหน้าของเขานะครับ ก็ออกมาแล้วค่อนข้างทันสมัยแล้วค่อนข้างเท่เลยติดพวกไฟฉายเลเซอร์เพิ่มเติมติด dot ติดอะไรนี้ก็ออกมา modern เลยทีเดียวนะครับ โอเค ทีนี้ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น งานค่าย ไต้หวันนะครับ จำชื่อไม่ได้อันนี้ขอโทษที มันเป็นยี่ห้อใหม่นะครับ ก็จะเป็นท่อนล่างตัวนี้นะครับ marking code ครบ ฝั่งนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ V3 ของ VFC นะครับ เป็น lower complete lower ทั้งชุดเลยนะครับ ให้มา แล้วก็ตัว Grip AR AR15 นะครับ กับสลัก ใครหาตัว lower อยู่มีเข้ามาขายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าชิ้นสุดท้ายนะครับของล็อตนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ นี่นะครับ BPW เป็น Black Pill Workshop นะครับ ข้างในมันจะเป็นตัว เดี๋ยวตั้งขึ้นมานะครับ เป็น ชุดแต่ง Upper MCX นะครับ เป็น MCX Search นะครับเป็นสีทรายทั้งชิ้นเลยตัว
Wow.
มีให้ตัว ท่อเก็บเสียงมาอลังการ งานสร้างมากครับ ชิ้นนี้ แล้วก็ตัว พันท้ายที่จับราง Picatinny นะครับ ตัวท้าย SIG ยืดหดนะครับ ยืดหดได้ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ แปลงท้าย เข้ากับ body AR15 ของตัวนี้จะเป็นระบบ VFC นะครับ เป็นชุดแต่งของ ไปลงกับปืนแก๊สของ VFC ตัว upper ก็คือให้มาครบชุดแล้วรวมถึงท่อใน มีให้มาแล้วนะครับ ก็ชุดนี้สามารถลงกับตัว ท่อนล่างที่เป็นพวก M4 AR15 ของ VFC ได้เลยนะครับ หรือว่าตัว HK416 ก็สามารถเอาไปลงได้เหมือนกัน ใครอยากทำสี two-tone ก็ สามารถทำได้นะครับ ตัวโบว์ มี ยิง marking multi caliber นะครับ คันลัง ambi นะครับ แล้วก็โบว์ เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่า โบว์เป็นเหล็กหรือเปล่า ตัวโบว์ไม่ใช่เหล็กนะครับ น่าจะเป็น zinc alloy zinc บวกอลูมิเนียมนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ 5.56 เนโต ประมาณนี้ครับสำหรับตัวชุดแต่ง Surge MCX นะครับ และนี่ก็คือสินค้าทั้งหมดนะครับที่เข้ามาในล็อตนี้นะครับ ทั้งของปืนสั้นแล้วก็ปืนยาว ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ หรือทักไลน์เข้ามาหาเราได้ที่ LINE @rookieairsoft นะครับ ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจที่จะสั่งซื้อสามารถเข้าไปดูสินค้าดูราคาดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลย ก็จะเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์ สามารถ สั่งซื้อแล้วก็กดชำระเงินผ่านหน้าเว็บได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วจะมีอะไรมาอัปเดตต่อไปเดี๋ยวรอรับชมนะครับ สวัสดีครับ